สวัสดีครับพบกับผมเซลเอบูคาเซ็นเตอร์นะครับผมวันนี้ผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับเจ้า Toyota Yaris คันนี้นะครับตัว E รองท็อปด้วยนะครับผมรถคันนี้เป็นรถปี 2552 นะครับหรือว่าปี 09 นั่นเองนะครับผมก่อนไปฟังโปรโมชั่นดีๆเดี๋ยวผมจะพาชมตัวรถแล้วก็ทั้งภายนอกและภายในกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวตามมาเลยครับ เริ่มจากข้างหน้าก่อนนะครับผมข้างหน้านะครับผมก็จะมีแบบโลโก้ของ Toyota นะครับผมกระจังหน้าก็จะทำมาเป็นรูปแบบของรังผึ้งนะครับผมส่วนต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับผมบอกได้เลยว่า เป็นรถปีเก่าก็จริงนะครับผมแต่ว่าตาไฟยังใสกิ๊กกันอยู่เลยทีเดียวนะครับผมกระจกมองข้างนะครับผมกระจกมองข้างตรงนี้นะครับผมไฟเลี้ยวจะติดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนล้อนะครับมาเป็นล้อแม็กจากโรงงานนะครับผมล้อขอบ 15 เลยนะครับผมดอกยางยังเต็มๆอยู่เลยนะครับผมอันนี้บอกได้เลยนะครับว่าเดิมจากโรงงานแน่นอนครับก่อนไปชมข้างในนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูส่วนห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก่อนนะครับว่าจะกว้างขนาดไหนนะครับผม ข้างหลังนะครับผมโลโก้ยังอยู่ครบนะครับผมเป็น Toyota Yaris ตัว E นะครับก็เราจะมาดูในส่วนของข้างหลังกันเลยนะครับ นี่คือห้องเก็บสัมภาระของ Toyota Yaris คันนี้นะครับผม ยางอะไหล่เราให้มาครบนะครับคือ พร้อมอุปกรณ์ทุกอย่างเลยนะครับผมเรามีให้มาพร้อมครบทุกอย่างนะครับห้องเก็บสัมภาระตัวนี้นะครับผมก็ ยังสามารถที่จะพับเบาะลงไปได้นะครับผมแล้วก็เอาตัวนี้ออกได้เลยนะครับผมถ้าเราต้องการพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมนะครับผม เราก็สามารถแกะตรงนี้ ออกแล้วก็พับเบาะลงไปแบบนี้นะครับผมตัวนี้ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผมที่เราจะเอา ไว้ใช้ เก็บสัมภาระต่างๆหรือว่าพื้นที่ใช้สอยต่างๆนะครับผมครับผมก็ Toyota Yaris ตัวนี้นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม กระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้าง การปรับกระจกต่างๆนะครับผมจะใช้ในส่วนของ ตรงนี้นะครับผมคือ เป็นระบบไฟฟ้านะครับผมก็คือคันนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับผม อันนี้เป็นสัญญาณเตือนนะครับผมถ้าเราเสียบกุญแจเข้าไปหรือว่ามี ตรงไหนที่แบบ จะชนหรือว่ามีอะไรสิ่งของที่เข้ามาใกล้ๆนะครับผมในส่วนของสัญญาณตรงนี้เขาจะแจ้งเตือนนะครับผม อันนี้คือสตาร์ทให้ดูนะครับ น่ะเห็นไหมก็จะในฝั่งซ้ายมือของผมเนี่ยก็คือตากล้องที่ถ่ายอยู่เนี่ยคืออยู่ใกล้ตัวรถตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณเตือนมาอีกใน เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่แบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ รักษาความปลอดภัยเราได้ดีขึ้นแล้วก็แจ้งเตือนเราได้ดีขึ้นนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในของเรือนไมล์นะครับผมในเรือนไมล์แล้ว ข้างๆกันเลยก็จะเป็นในพวกของปรับแอร์ลมแอร์อะไรต่างๆนะครับผมคือรถคันนี้แอร์ฉ่ำมาก แอร์เย็นมากๆนะครับผมก็คือเซลล์ยังไม่อยากลงเลยนะครับตอนนี้ นะครับผมส่วนต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องข้างหน้านะครับว่าห้องเครื่องข้างหน้ามีความน่าสนใจยังไงมีรอยแกะรอยไขอะไรไหมนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับเดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องข้างหน้านะครับผมว่าห้องเครื่องข้างหน้าของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมคือตอนนี้รถสตาร์ทอยู่นะครับทุกคน นะครับคือตอนนี้รถสตาร์ทอยู่บอกได้เลยว่าเงียบมากนิ่งมากนะครับผม ดูได้เลยนะครับผมเนี่ย การดูรถมือสองนะครับผมดูตรงหัวน็อตต่างๆตรงนี้ได้เลยนะครับผมไม่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นไม่มีการแต่งเติมมาใดๆทั้งสิ้นนะครับผมปัจจัยหลักของการถอดเครื่องเนาะก็จะ ตรงนี้ครับผมต้องแกะตรงนี้ออกนะครับผมถึงจะเอาเครื่องออกมาได้นะครับผมมอก.อยู่ครบเพจรถอยู่ครบนะครับผม Toyota Yaris คันนี้นะครับผมเป็นรถปี 52 หรือว่าปี 09 นั่นเองนะครับผมน้องมาในราคา 229,000 บาทนะครับผมผ่อนสบายๆเพียง 4,131 บาท 84 งวดนะครับผมยื่นจัดสูงสุดไปเลยนะครับผมโปรโมชั่นวันนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของฟรีค่าจัดค่าโอนพรบภาษีนะครับผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีด้วยนะครับผมเรายังมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ลูกค้าอีก1ปีเต็มด้วยนะครับผมก็คือแบบ ออกรถรับรถไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับผมถ้า จองรถวันนี้นะครับผมในคลิปนี้นะครับผมแคปคลิปนี้ไปนะครับผมเรามีโปรโมชั่นดีๆให้ลูกค้าอีกลดไปเลยนะครับ 5,000 บาทนะครับผม ก็ถ้าใครสนใจนะครับผมก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับผมที่เพจบูคาเซ็นเตอร์นะครับผมหรือว่าฝากติดตามทุกๆช่องทางของบูคาเซ็นเตอร์ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok Instagram นะครับผม YouTube นะครับผมแล้วก็ Facebook นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามทุกๆช่องทางของเต็นท์รถบูคาเซ็นเตอร์ด้วยนะครับผมถ้าใครไม่สะดวกมาก็สามารถ ทักสอบถามเข้ามาหาแอดมินก่อนได้นะครับแอดมินเรารอตอบอยู่ 24 ชั่วโมงนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมถ้าพูดผิดพลาดประการใดหรือตรงไหนไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เซลเอสวัสดีครับ